วันนี้เป็นการประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติประจำปี 2558 นะคะ
การจัดการประชุมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ ประชาชนผู้เป็นตัวแทนของครอบครัว ได้มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย และมาตรการ การพัฒนาครอบครัวระดับชาติต่อไป
สมัชชาครอบครัวที่เราตั้งกันขึ้นมาถึงแม้ว่า7ปีแล้วเนี่ยก็ยังต้องถือว่าใหม่มาก เพราะสถาบันครอบครัวนั้นเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ มนุษย์เพิ่งเริ่ม เพราะฉะนั้นเรื่องของครอบครัวนี้จึงเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญและยืดยาวและเป็นแกนกลางของสังคมสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ต้องจดทะเบียนสมรสนะครับ ไม่ต้องมีจดทะเบียนบุตรแต่ว่าครอบครัวก็อยู่กันมาได้ นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันครอบครัวเนี่ยมีความ สลับซับซ้อนมากขึ้นสังคมสลับซับซ้อนมากขึ้นก็จำเป็นต้องมีเรื่องต่างๆเหล่านี้ เราก็เลยบางทีไปเน้นเรื่องของตัวบทกฎหมายหรือตัวหนังสือมาก ขอให้ข้อสังเกตว่าเพียงในระยะหลังนี้เองนะครับอาจจะ ประมาณ5ปี10ปีมานี้เองเนี่ย ลักษณะของสถาบันครอบครัวก็ได้เปลี่ยนไปอีกแล้วที่ ฝ่ายชายฝ่ายหญิงสมัครใจมาอยู่ด้วยกันก็ถือเป็นครอบครัวได้ แต่ผมใคร่เรียนว่าอันนี้ก็คือจุดเปลี่ยนแปลงในสังคมที่กำลังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยมีเรื่องส่งผลสะท้อนมายัง แนวทางของการประชุมสมัชชาครอบครัวในปีนี้นั้นผมจึงรู้สึกดีใจมากครับที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย ไม่ได้ละเลยหรือเพิกเฉยต่อครอบครัวที่เรียกว่าครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวนี้นะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติประจำปี 2558 นี้จะสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการและก็ขอเปิดการประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติประจำปี 2558 ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ช่วงแรกนะคะท่านอาจารย์ทั้ง3ท่านนะคะจะมานำเสนอผลงานของท่านนะคะ
จะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ประชากรและสังคมนะคะทำไมถึงเกิดปรากฏการณ์ครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวนะคะแล้วก็ผลกระทบของครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว
เราลองมามองในอีกมุมหนึ่งของผลกระทบที่ เราก็ต้องยอมรับในเรื่องของความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่ง ในความสูญเสียในความล้มเหลวของครอบครัวเนี่ยบางที อาจจะมีอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมทางด้านบวกก็ได้นะคะ
คือเรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยผมตั้งชื่อว่าระบบครอบครัวและความเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบันนะครับ มี2เรื่องที่ผมอยากจะลองอภิปรายนะครับ เรื่องแรกคือผมอยากจะลองพูดถึงความเปลี่ยนแปลงของความจริงเกี่ยวครอบครัวในโลกปัจจุบัน เรื่องนี้ผมเชื่อสำคัญนะครับที่ผมจะต้องพูดก่อนการที่2คือระบบกฎหมายที่ตามไม่ตามความเปลี่ยนแปลงไม่ทันนะครับ
สวัสดิการ การช่วยการศึกษาเนี่ยทางกระทรวง ต้องออกกฎหมาย ว่าคนที่ครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวนี้ก็ ช่วยเหลือให้มากๆแล้วก็รายได้ต่างๆเศรษฐกิจก็สำคัญ ต้องให้เขามีหางานให้งานให้เขาบ้าง
ทุกคนพูดว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยสาหัสนะคะ แต่จริง ๆ แล้วพ่อเลี้ยงเดี่ยวสาหัสกว่าค่ะ ยิ่งพ่อที่มีลูกสาวนะคะลำบากมาก เพราะไม่ทราบว่าจะคุยกับลูกสาวยังไงดี ถ้า ทุกอย่างที่เราคุยกันในวันนี้เป็นงานสมัชชา ถ้าจะทำได้จริง ขอความกรุณาค่ะ ส่งเสริม เพียงพอต่อเนื่องตลอดไปได้ไหมคะ จนกว่าเขาจะเข้มแข็ง
สนใจงานวิจัยในมุมเชิงบวกนะคะของอาจารย์ท่านที่สองนะคะที่คุยถึงเรื่องว่า หลายครั้งเนี่ยการหย่าหรือการแยกทางก็นำมาซึ่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนาะประเด็นที่สองเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนเชิงสัญลักษณ์ที่บอกว่าจะทำให้ทุกคนได้เข้าใจมิติความหมายของครอบครัวใหม่
ขอฝากประเด็นนี้ไว้ว่าคนทำงานเนี่ยเพื่อสังคมเนี่ยอย่างน้อยๆบางทีเขาก็น้อยใจเสียใจว่างบประมาณไม่เคยผ่านมืออะไรเขาเลยแต่ก็มีเคสส่งพม.นะคะ
ก็อยากให้ศึกษาผลที่มันเกิดกับเลี้ยงเดี่ยวในมุมบวก กลุ่มครอบครัวที่ต้องได้รับสวัสดิการเฉพาะ ซึ่งเลี้ยงเดี่ยวจากการหย่าร้างแยกทางกับเสียชีวิตวิกฤตไม่เหมือนกัน
ข้อเสนอสมัชชาครอบครัวระดับชาตินะครับ ประจำปี 2558 นะครับ ว่าในเรื่องของครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวนี่นะครับ
ส่วนมากคนที่ทำการหย่านะเขาจะบอกว่าคุณไปไกล่เกลี่ยกันก่อนไปคุยกันก่อนดีไหมโน่นนี่ไอ้โน่น108อะนะคะ
เสนอว่าถ้ามีเจ้าภาพรับข้อเสนอสมัชชาในแต่ละประเด็นไปทำงาน
ครับผม
กับการจัดการเรื่องลำดับความสำคัญของการนำเสนอในแต่ละประเด็นว่า
ครับ
อะไรต้องทำก่อนหลังนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ฝากที่ประชุมย้อนไปที่กลุ่มที่2ด้วยนะไอ้เรื่องการรับรองบุตรที่เพิ่มหลายช่องทางจะเข้าไปอยู่ตรงไหนของช่องทางการรับรองบุตรคือให้ง่ายเข้าหรือว่าทำอะไรก็ได้ให้ง่ายขึ้นเพื่อที่จะให้เข้าถึงการรับบริการเรื่องนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะขอเชิญผู้แทนนะคะ มอบข้อเสนอมติการประชุมสมัชชาครอบครัวระดับชาติประจำปีพุทธศักราช 2558 ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ